แต่ของบางอย่างมันมีคุณค่า มันเป็น rare item มันหายาก มันมีชิ้นเดียว หายแล้วหายเลย หายแล้วมันรู้สึกใจหายเสียดาย พระวรสารวันนี้ค่อนข้างยาวนะครับ เพราะเราได้ยินเรื่องราวของนิทานเปรียบเทียบทั้งสามเรื่อง แกะหาย เหรียญหาย แล้วก็น้องชายหายไป ลูกคนสุดท้องหายไป เราทุกคนมีประสบการณ์ของหายใช่ไหมครับ บางทีของหายเราก็รู้สึกใจหาย แต่สำหรับของบางอย่างเพื่อนๆเราก็กระซิบว่าไม่ต้องไปใจหาย เดี๋ยวไปซื้อใหม่ แต่ของบางอย่างมันมีคุณค่า มันเป็น rare item มันหายาก มันมีชิ้นเดียว หายแล้วหายเลย หายแล้วมันรู้สึกใจหายเสียดาย นี่คือสิ่งที่พระวสารต้องการจะบอกเราว่า บางคนหายไปในชีวิตของเราสำหรับบางคนแล้วเราก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เจอกันก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้สนิทขนาดนั้น แต่สำหรับคนที่สนิท คนที่เรารักมาก สมาชิกในครอบครัวหายไป หรืออาจจะตายไป เราก็รู้สึกใจหาย เศร้าเสียใจ วันนี้ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะเล่าเรื่องนิทานเปรียบเทียบนะครับ เราก็จะเห็นมีสามกลุ่มคนด้วยกันเนาะ กลุ่มแรกเรียกว่ากลุ่มของพระเยซูเจ้า มีพระเยซูมีลูกศิษย์ลูกหาของพระองค์ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่าธรรมจารย์และฟาริสี เป็นพวกที่ไฮโซในสังคม เป็นพวกที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนดี มีศีลธรรม และอีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าคนเก็บภาษีและคนบาป พวกนี้ก็เป็นคนที่ด้อยโอกาสในสังคม ถูกคนประณามว่าเป็นคนบาป คนดูถูกดูแคลน ส่วนหนึ่งคนพวกนี้หายไปในสังคม แต่สิ่งที่พระเยซูเจ้ารู้สึกไม่โอเค กับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทำไมเราทุกคนเป็นลูกพระเจ้า กลุ่มคนพวกนี้ถูกตัดออกจากสังคมแล้ว ทำไมกลุ่มธรรมจารย์และฟาริสีไม่รู้สึกว่าใจหาย ไม่รู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใยเขา ไม่รู้สึกสงสารเขา ทำไมไม่ไป work out กับพวกเขา แล้วก็ดึงเขากลับมาสู่น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งในชีวิต สิ่งที่น่ากลัวกว่าของหาย แล้วก็ความรู้สึกใจหายก็คือจิตอารมณ์แห่งความรักหายไปจากชีวิตของเรา พี่น้องที่รัก เวลาที่เราพูดถึงจิตอารมณ์แห่งความรัก พอก็คิดถึงชีวิตของพวกเราแต่ละคนนะครับ คนที่มีความเชื่อ กับอีกหลายๆคนที่เราเคยประสบในชีวิต เขายังไม่มีความเชื่อ หลายๆคนก็จะมาบ่นกับเราว่าทำไมรู้สึกชีวิตมีสิ่งบางอย่างมันขาดหายไปในชีวิต บางคนก็ค้นพบแล้วว่าคำตอบก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็กลับมาหาพระองค์ โดยการสวดภาวนา โดยการเรียนคำสอน โดยการรับเข้าสู่ศาสนา แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ได้รับการเติมเต็มจากพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง แม้เราเองที่นั่งอยู่ที่นี่บอกว่าเป็นคริสตชน บางทีจิตอารมณ์แห่งความรักนี่ก็หายไปก็เป็นไปได้ ยามที่เราประสบความทุกข์ ยามที่เรายากลำบาก ยามที่เรารู้สึกว่าทำไมปัญหาที่ฉันเจอเนี่ยมันหนักเหลือเกิน ฉันไม่สามารถแก้มันได้ มืดแปดด้าน ฉันไม่สามารถให้อภัยได้ ฉันไม่สามารถปล่อยวางได้ นี่ก็คือกลเม็ดของผีปีศาจนะครับ ผีปีศาจมันทำงานเยอะ บางทีมันก็เอามือมาปิดตาเรา ไม่ได้เห็นน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าในชีวิต บางคนก็จะบอกว่า เนี่ยเวลาเราฟังบทอ่านเรื่องลูกล้างผลาญเนี่ย ให้เราลองดูตัวว่าเราเป็นลูกที่หลงทางไปหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นพี่ชายที่ไม่ยอมรับคนบาปในชีวิตของเราหรือเปล่า ไม่ยอมให้อภัยเขา หรือเราจะเป็นเหมือนพ่อบิดาผู้ใจดีที่ต้องการที่จะให้อภัยลูกโดยไม่มีเงื่อนไข แต่วันนี้พ่อสารเตือนใจเราว่าความสุขของการค้นพบของสิ่งที่หายไปก็คือพระพรของพระเป็นเจ้าในชีวิต ผีปีศาจมันทำงานหนักอย่างที่พ่อบอกครับ ปิดตาเราไม่เห็น และมันก็จะเปิดตาเราทางกว้างๆให้เห็นแต่ความผิดหวัง ความท้อแท้ในชีวิต แต่มันยังมีอีกหลายมุมในชีวิตนะครับ ที่พระเป็นเจ้าอยู่ที่เนี่ย แม้เราโมเมนต์ที่เราเหนื่อยที่เราลำบากที่สุดในชีวิต ให้เราเปิดใจกว้างๆ สวดภาวนาเยอะๆ ขอแม่พระเยอะๆ บอกแม่ช่วยเติมใจลูกด้วย พระเป็นเจ้าโปรดเอาจิตใจของลูกที่รู้สึกว่าขาดหายพระพรของพระเป็นเจ้า รู้สึก lost รู้สึกมันเคว้งคว้างในชีวิตเนี่ย เอาสิ่งนี้ไป และแลกกลับมาด้วยการมองเห็น พระเป็นเจ้ากำลังทำงานอยู่ แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือพระองค์ก็ทำงานในสถานการณ์ที่มีความสุขดีงาม พระเป็นเจ้าอยู่ที่นั่น เพราะสารวันนี้ไม่ใช่เน้นเรื่องการหายอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งที่เน้นมากกว่านั้นคือความสุขในการพบพระเป็นเจ้า พบน้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตของเรา อาเมน